สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ
อืม ค่ะ
เราห่างเหินกันมาตั้งเกือบปีใช่ไหมอาจารย์
<chuckles> นานนานนานอยู่อืม
ไปไปมามา <laughs>
ใช่ ไลฟ์สดบ้างไม่ไลฟ์บ้าง
หลังจากนี้จะพร้อมแล้วใช่ไหมอาจารย์
อืม ก็พยายามจะพร้อมนะ
<laughs>
มี มีคนใน มีคนใน อะไรนะ TikTok
โซเชียลอ่า
เออ เขาก็แบบว่าอาจารย์ไม่สบายหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคืออาจารย์ไปอ่านคอมเมนต์ไง
ครับ
แล้วก็ แล้วก็คุยกับกับเขา
ครับ
เออ แล้วทีนี้ก็คือแบบ บอกเขาว่าไม่ได้ไลฟ์สดนาน เพราะว่ามันแพ้ฝุ่นนะคะ ทุกคนเป็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าอาจารย์แพ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีเสียงเลยตอนนั้นอ่ะ
ครับ
เออ ทุกคนก็แบบว่า เออ ขอให้หายดีนะ ขอให้มีเสียง เพราะถ้าไม่มีเสียงคือมัน มันมาทำอย่างนี้ไม่ได้ไง
ใช
เออก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามแบบว่าไม่ออกไปข้างนอก
่
ไม่โดนฝุ่นไม่อะไรแบบนี้ มันก็ดีขึ้น
อืม
อืม ใช่ แล้วก็น้องแชมป์เรียนด้วย
ใช่ <laughs> จบแล้วจบแล้ว <laughs> ครับ
จบแล้วใช่ไหม เออจบแล้วดีใจมาก ก็เลยมี มีโอกาสที่จะมาทำแบบนี้อีกมามาแบบว่าเหมือน
ครับ
เหมือนทำรายการแบบนี้เออ
อัดรายการด้วยกันนะครับ
ใช่ เพราะว่าน้องแชมป์ติดเรียนป.ตรีนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาไง ตอนนี้น้องเรียนจบแล้วนะคะ congratulation นะคะ
ใช่ <chuckles>
ก็เลยมีโอกาสที่จะมาทำรายการแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะ
ครับผม
อ่า วันนี้เราจะเริ่มต้นที่พยากรณ์อะไรเอ่ย
วันนี้ก็จะพยากรณ์กันที่ราศีมังกรก่อนเลยของเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะครับ อืม
อืม
เริ่มต้นปีกันด้วยกันยาเลยนะอาจารย์ <chuckles>
เอ๊ะ ก่อนหน้านี้เราก็ลงคลิปอยู่นะ
อ๋อ มีลง แอดมินจำไม่ได้
เราลง ถึงถึงเดือนอะไรก็ไม่รู้แหละ
เออ แล้วก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาอีก
เออแล้วเออแล้วอาจารย์ก็ไม่มีเสียงก็หยุด อืมใช่ใช่
<chuckles> อ่า ทีนี้สำหรับพี่ๆนะครับ ที่ยังไม่เคยเข้ามาดูช่องของอาจารย์เลยนะครับ ไพ่ของอาจารย์นะครับ จะเป็นไพ่เศียรร้อยแปดหรือไพ่หัวโขนนะครับ ขออนุญาตนะครับอาจารย์
อืม
อ่า จะจะเห็นได้เลยว่าในไพ่เนี้ยจะไม่ใช่ภาพวาดนะครับ จะเป็นเศียร เศียรที่เขาเรียกว่าใช้ครอบครอบครู
อืมอืมใช่ เป็นเป็นเสียงใหญ่
อ่า
อืม
ใช่ มี สามร้อย กว่าเศียรทุกคน แต่ว่าครูบาอาจารย์ก็ให้คัดมาทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด เศียรนะครับ เพื่อมาลงไพ่แล้วก็มาใช้ช่วยคนนะอาจารย์อ่า
อืมอืมใช่ใช่
ทีนี้ด้านหลังไพ่นะครับ ด้านหลังไพ่นี้ก็เป็นดวงตาขององค์พ่อพระพิฆเนศประทานให้นะครับ แล้วก็จะมี
อืม
สัญลักษณ์โอมอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งไพ่ของอาจารย์เนี่ยจดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเจ้าแรกในไทยเลยนะครับผม
กว่าจะทำได้
อื้อฮือ
สาหัสมาก อืม สาหัสมาก อ่ะก็เดี๋ยวเราเริ่ม
อืม การพยากรณ์กันเลยนะครับ
ของเดือนอะไรนะ
กันยายนครับอาจารย์ราศีมังกร
กันยา แป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้วเนาะ
<laughs> ใช่
กันยายนราศีมังกรใช่ไหม
ใช่ครับ มาดูซิว่าดวงพี่ ๆ เขาในเดือนนี้จะเป็นไงบ้าง ความรัก การงาน การเงิน การดูของอาจารย์นะครับ บางทีจะไม่ดูครอบคลุมทุกเรื่องนะครับ จะเป็นการดูลักษณะแบบถ้ามีเรื่องอะไรเด่น ๆ นะครับ ก็จะบอกกล่าวผ่านไพ่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ให้อาจารย์อธิษฐานนะครับ เลือกไพ่นะครับ ในการพยากรณ์นะครับผม ไพ่ก็จะมีทั้งหมด สาม สำรับนะครับ ทีนี้นะครับที่เห็นอยู่ด้านข้างของอาจารย์ ไม่ใช่อื่นใดเป็นสปอนเซอร์ของเราเองนะครับ อ่า พี่ๆท่านไหนที่แบบ สนใจก็สามารถสอบถามได้ หรือว่าใครสนใจอยากมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการเราก็สามารถติดต่อน้องแอดมินมาได้เลยนะครับผม
เราหายไปนานเราก็ต้องรีบไปหาสปอนเซอร์
ใช่อาจารย์
เพราะว่าเราเป็นหนี้ <laughs> คนไทยเป็นหนี้ทุกคนรู้นะอาจารย์ว่าอืม
<laughs> ใช่ไหม การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ
ต้องทำมาหากิน ใช่
อ่า
อืม
เรื่องต่อมาเรื่อง อ่ะ ไม่มีหนี้ละ เรื่องสุขภาพ
อืมเรื่องใหญ่
อืม บาง เขาเรียกว่าบางครอบครัว มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้มากเลย มีปัญหาเรื่องครอบครัวบ้าง มีปัญหาเรื่อง เอ่อ เรื่องสุขภาพบ้างแบบนี้ก็เป็นวิบากกรรมต่างๆกันไปนะครับ อ่า มาดูซิว่าได้ไพ่อะไรกันบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกันยายนนะครับ
อืม เออ ชาวลัคนาราศีมังกร นี่
ได้ไพ่อะไรบ้างครับอาจารย์เลย
ไพ่มาแล้ว ไพ่ก็ดีนะแต่ว่าคือโดยลักษณะปกติเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นคนพูดตรงไง
ครับ ครับ
เป็นคนพูดตรงพูดแรงโชเชโชเชอะไรแบบเนี้ย
อืม
นะไปลองไปสังเกตตัวเองบางคนบอกว่ามันไม่จริงหรออาจารย์ไม่ไม่หนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคำพูดมันเชื่อดเฉือนหัวใจมาก
ครับ
เออนะทีเนี้ยไพ่ที่ออกมาเนี่ยก็จะมีของเกี่ยวกับเรื่องวาจาอยู่นะคะแต่ว่าในเดือนกันยายนเนี้ยชาวลัคนาราศีมังกรเขาจะมีไอเดียอะไรที่มันแบบ
อืมครับ
มันผุดบรรเจิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าคือพลังของพระแม่สุรสวดีอ่ะเนี่ยจะสถิตอยู่ที่ที่
ครับ
ชาวมังกร
ชาวมังกรนะครับ
อืมก็คืออาจจะทำให้ชาวมังกรมีไอเดียใหม่ๆคิดอะไรออกอะไรแปลกใหม่อะไรผุดขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือโปรเจกต์เก่าๆเพราะว่าพระแม่สุรสวดีท่านเป็นชายาของพระพรหมใช่ไหมแล้วท่านจะมีถือพระคัมภีร์
ครับ ครับ
ถือพระคัมภีร์กับหอยสังอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็มีพิณบรรเลงบางทีเราอาจจะมีอารมณ์แบบว่า
ครับ
คิดออกตอนนั่งห้องน้ำก็ได้
อืม ๆ
อะไรแบบเนี้ยหรือว่าคิดออกตอนคืนตอนก่อนนอนเขี่ยโทรศัพท์เขี่ยไปเขี่ยมามันไปปิ๊งอะไรก็ไม่รู้อะไรบางอย่างเนี้ยมันก็เป็นเป็นอารมณ์ที่แบบเขาอยู่เฉยๆเขาอยู่เงียบๆในในแบบที่มันเป็นโลกส่วนตัวของเขาอะในช่วงเวลาที่มันถูกจริตกันอะ
ครับ
เออนั่นแหละแล้วก็จะปิ๊งไอเดียขึ้นมาเป็นไอเดียแปลกๆที่สามารถเอามาทำเงินได้มันเออมันจะมีพลังงานอะไรบางอย่างไม่รู้ทำให้เขาเก็บ มีพลังแล้วก็เอามาสร้างเงินสร้างรายได้นะ
ครับ
อ่าก็ช่วงนี้ให้ชาวลัคนาราศีมังกรก็คือ สวดมนต์ไหว้พระนั่นแหละแล้วก็คือบูชาพระแม่สุรสวดีที่เป็นเอก เขาเรียกเป็นเอกใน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 พื้นดวงของในเดือนกันยา
อืม เดือนกันยานะครับ
อ่าโดยเฉพาะนะคะ อ่าแล้วทีนี้ไพ่ใบถัดมานะคะจะเป็นปู่เจ้าที่นะคะแล้วก็เบอร์แปดสิบสี่ก็จะเป็นเศียร เอ่ออันนี้ไม่เออไม่ใช่เศียรขอโทษนะมันจะเป็นชฎาชฎาที่ใช้ครอบแต่เป็นชฎาของพญานาค
ครับ
อืมนะอันนี้เป็นชฎาของพญานาคนะคะอันนี้บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรน่ะจะคว้าเงินได้ อาจะคว้าเงินได้เพราะนี่ไงมันสัมพันธ์กันเพราะว่าไพ่ของตัวเองมันก็มีไอเดียถูกไหม
อืม ครับ ครับ
ไอเดียเราก็ทำขึ้นมาทำขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะได้เงิน เราคิดดูนะชฎาไม่ได้เหมือนมงกุฎอ่ะมันไม่ได้ได้มาง่ายนะเห็นเห็นนางงามไหมเห็นแล้วโอปอไหมได้อ่ะถูกปะเออมันก็คือมันกว่ามงจะลงอะมันหนักนะมันยากเงินกว่าจะลงมาแต่ละบาทมันก็ยากแต่ว่ามังกรจะคว้าได้
อืม ใช่ <chuckles> ครับ
เพราะมีไอเดียเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะแล้วทีนี้บรรพบุรุษก็จะช่วยด้วย
อืม
นะก็จะเสียงใบนี้คือเจ้าที่ก็ไปขอได้ คือหมายถึงว่าเจ้าที่ที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละเจ้าที่ในเคหสถานในบ้านของเราเนี่ยแหละผีบ้านผีเรือนนี่แหละเดี๋ยวเขาจะให้โชคก็คือว่าเรามีไอเดียสมมุติว่าเราไม่ได้ใช่ไหมเราก็อธิษฐานขอเจ้าที่เลย
ครับ ครับ
เออปู่จ๋าเจ้าที่จ๋าหนูอยากได้เงินเข้าบ้านนะ ขอให้หนูได้โชคลาภจากการงานตรงนี้นะหรือไม่ก็โชคลาภลอย
ครับ
แต่อันเนี้ยมีเกณฑ์นะ อืมมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภแบบแบบฟุกแบบลอยจากบ้านเลขที่จากตัวเองจากอะไรก็ได้ จากงานก็ได้เป็นไปได้หมดเลยนะคะมันมีเกณฑ์ความโชคดีที่เราจะได้เงินก้อนนะ
อา อุ๊ย พูดได้ไหมอะอาจารย์
ว่า <laughs>
<laughs> พออาจารย์บอกลาภลอยใช่ไหม แอดมินก็สังเกตเบอร์ไพ่ มีเลขเบิ้ลอยู่สอง
อ๋ออืมอืม
ใบ <chuckles>
อ่าค่ะเนี่ย อ่าให้น้องแอดมินบอกก็ได้
อา เป็นเลข สี่สี่ <chuckles> เป็นเลข
<laughs>
สี่สี่
เออ
อีกใบหนึ่งนะครับเป็นเลข สองสอง <chuckles>
<laughs>
ไม่ ไม่รู้ว่า เอ๊ จะเอาไปตีกันยังไงนะ เราก็ไม่ได้เล่นด้วย เพราะว่าเล่นแล้วไม่เคยถูกเลย
เออเล่นไม่เป็นใช่อาจารย์ก็เล่นไม่เป็น
<chuckles> ครับ
เนี่ยอันนี้เอาชฎาอีกหน่อยซิชฎาอีกหน่อยซิอันนี้ชฎานี่คือความเฮงมาก
อืม ชฎาเลข แปดสี่ ทุกคน ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหม อา ใช่ถูกต้องแล้ว
อืม
แปดสี่ ทุกคน
อืม ทีนี้เอ่อไพ่สรุปนะไพ่สรุปเนี่ย
<chuckles> ครับ
จะเป็นเอ่อ เศียรของ พระราหู
ของราหู
อ่าเบอร์ที่ยี่สิบ
ครับผม
นี่นะ แล้วก็ปู่ทศกัณฐ์เบอร์ที่สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบมาติดกันเลย
ครับ มาคู่อา
อืม มาคู่เลยนะอ่าอันนี้แหละที่อาจารย์บอกว่าไพ่สรุป เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่มันจะต้องเกิดในเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรอ่ะ
ครับ
เป็นคนตรงเป็นคนตรงเป็นคนพูดโผงผางเป็นคนที่แบบปากร้ายใจดีบางทีโมโหนะโห พูดแทบตายด่าแทบตายสุดท้ายก็รักเขาอยู่ดีเนี่ยอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ให้เงินสุดท้ายก็ใจอ่อนนะ
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะให้ระวังเลยภายในเดือนนี้ระวังจะมีปัญหาเรื่องคำพูดกับคนรักกับเพื่อนร่วมงานกับใครก็ตามคนใกล้ชิดกัลยาณมิตรทุกคนเลยนะคะเพราะว่ามันจะเกิดจากความเครียดจากการทำงานนี่ไง
ครับ
เกิดจากไอเดียคือเป็นคนมุ่งมั่นอ่ะเป็นคนอยากทำให้สำเร็จบางทีมันไปกดดันตัวเองอ่านะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่มันต้องจ่ายอยู่แล้วอะมันก็เลยเป็นแบบว่า
มีความเครียดด้วย
เออมันมีความเครียดสะสมในหลายๆด้านนะทั้งเศรษฐกิจครอบครัวการเงินนู่นนี่นั่นไงคือเราเป็นคนมุ่งมั่นจริงจังใช่ไหมเราทำอะไรเราก็แบบไม่อยากให้ใครกวนใจอยากทำให้สำเร็จสำเร็จบางทีมันคนใกล้ตัวพูดอย่างเงี้ยจริงๆโมโหไงหันไป
ครับ ครับ อา เพราะว่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะครับ
เออ ใช่หันไปตวาดมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยเขามาเรียกกินข้าวโวยวายมั่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
<chuckles> อ้าว นี่ไงอาจารย์ ดื่มน้ำ
อาจารย์ก็เคยเป็น
คอลลาเจน
อืม
อันนี้แบบ
แล้วจะหายหงุดหงิดใช่ไหม
หวานๆสดชื่น หายหงุดหงิดแน่นอน
เออจริงๆหายหายจริงนะ
<chuckles> ว่าไปอาจารย์ก็ดื่มสักหน่อยไหมคอน่าจะแห้งแล้ว <chuckles> หอมหวานอร่อย
อืม <chuckles> อืม
อืม
พูดมาก
<chuckles> พูดมากแล้วแหละอาจารย์เจ็บคอ
อืม
<chuckles>
ต้องไปไหนนะเดี๋ยวนี้ต้องจิบอันนี้เลยนะ
ครับ
เวลาอาจารย์ไปนาใช่ไหม
ครับ
ไปนาลูกค้าลูกค้าซื้อปุ๋ย
ครับ
เนี่ยก็ต้องติดอันเนี้ยชงกับน้ำเย็นแล้วก็หิ้วไป
เห็นเป็นขวดเลยนี่อาจารย์ใช่ไหม <chuckles>
อืมใช่นี่ไงส่งให้ดูก็คือว่ากินทั้งวันเลยกินทั้งวันเลยเพราะว่ามันมันเย็นมันสดชื่นไงมันก็ทำให้เราหายร้อนอะไรเงี้ยบางทีเขาไปเกี่ยวข้าว
ครับ ครับ
นาเนยเงี้ยเราก็ติดไปอยู่ในรถก็ติดไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่กินแล้วมันแบบมันไม่สดชื่นเลยนะทุกวันนี้คือกลายเป็นแบบ
ติดใช่ไหมอาจารย์แบบขาดอะไรถ้าไม่กินอยู่
อืมติด ใช่แล้วก็ใส่แบบแบบน้ำแข็งใส่น้ำเย็นๆมาโอ้โหสดชื่นมากเลยก็คืองดกินน้ำอัดลมแล้วก็มากินอันนี้แทน
อา
น้ำอัดลมมันมันทำให้อ้วนจริงนะ
ครับ
ฉู่เลยนะอาจารย์อ่ะฉู่เลยหกสิบเลยอ่ะ
อา แล้วก็อันนี้ไม่คาวด้วยใช่ไหมอาจารย์
อืมไม่คาวไม่ไม่คาวไม่มีสารฟอกขาวไม่มีอะไรเลย
ครับ
คือเป็นคนที่แบบเป็น เอส แอล อี ไง
ครับ
หมายถึงว่าจะไปกินสารอะไรพวกนี้ไม่ได้ต้องเลือกกินซึ่งปกติก็จะไม่กินของพวกนี้ไง
ครับ
แต่พอมากินยี่ห้อสปอนเซอร์ของเราเนี่ยที่ที่เขามาเป็นผู้สนับสนุนรายการจะลองทานแล้วหลายเดือนนะเออมันทำให้เราแบบสดชื่น
อืม ครับ อืมครับ
อืมก็เลยกินติดวันนี้ก็เลยเออเนี่ยก็ไปไหนก็ต้องชงกินไงมันก็ติดอ่ะต้องกินอืมไม่ต้องไปกินแบบน้ำอย่างอื่นแล้ว
บอกตรงๆเลยทุกคนกว่าจะได้เลือกสปอนเซอร์มาหนึ่งอย่างเนี่ย ยากนะทุกคน เพราะว่ามันต้องทดลองก่อนใช้ก่อนว่ามันแบบดีไหมนะครับ
อืม ใช่ใช่ถ้าไม่ดีก็ไม่แนะนำเพราะว่าเขานำเข้าหมดเราไม่ได้หัวสูงนะราคาหลักร้อยจับต้องได้
อ่ะ ครับ
ไม่ใช่หัวสูงแต่เป็นคนเลือกกิน <chuckles> ไม่รู้จะบอกว่ายังไง
ใช่ เราก็เลือกวัตถุดิบที่ดีในราคากลางๆเนี่ยราคาจับต้องได้นะครับ
อืมใช่ ใช่แล้วอาจารย์ก็กินได้แต่ว่าทุกคนก็ทานได้อืมใช่ทีนี้
ก็ทานได้นะครับ มากันต่อ
อาจจะถามเรื่องอะไรเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ก็บอกหมดแล้วว่าต้องเขาต้องระวังอะไร
อืม
แต่น้องแชมป์อยากถามอะไรแทนแทนพี่ๆชาวมังกรนะ
โอ้โห อยากถามอะไรแทนใช่ไหม
อืม
เออ แต่พูดถึงถ้าเรื่อง
ให้น้องแชมป์เป็นกระบอกเสียงให้นะ
อุ๊ยพี่ๆรอบหน้าต้องฝากแชมป์มาทางคอมเมนต์แล้วแหละแบบอยากอยากฝากถามอะไรแบบเนี้ยคอมเมนต์มา
<chuckles> <chuckles> อืม อืม
ฝากถามเลยดีกว่าแต่ความจริงงานเงินก็ดีเพราะว่ามาจากไอเดียระวังแค่เรื่องมีปากมีเสียงระวังเรื่องอารมณ์
ใช่
นะครับ
เขาได้เงินก้อนอยู่แล้วเนี่ยเขาได้ปู่ทศกัณฐ์ไง
อืม
เขาได้เศียรปู่ทศกัณฐ์
ครับ
ได้เงินก้อน เงินหมื่นเงินแสน สมมุติเราบอกว่าเงินน้อยเงินห้าพันก็เงินก้อนสำหรับเรา
เงินก้อนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม ใช่ อยากจะถามอะไรเพิ่มไหม
อืมไม่รู้เลยอ่ะจะถามอะไรมันก็ดีแล้วนะ
<chuckles>
อ่าสุขภาพสุขภาพดีกว่าอ่ะสักนิดนึงว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับอาจารย์
อ่ะ อ่า ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกันยายนเนี้ย
ครับ
สิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือ อืม ระวังเป็นพวกเส้นเอ็น
เส้นเอ็น
อ่า การปวด
ครับ
อย่างเงี้ย ปวดต้นคอ ปวดคอบ่าไหล่ หรือว่าเส้นเอ็นที่ขามันตึง
ครับ
เงี้ย เอ่อ เอ็นหัวเข่าแบบเนี้ย เอ็นร้อยหวาย คืออะไรก็ตามที่มันเป็นเส้นเอ็นในร่างกายชาวลัคนาราศีมังกรเดือนกันยายนค่อมไปกันยาแล้วก็สิง เอ่อ กันยาตุลาเนี่ย
ยาตุลา
ก็คือต้องระวังภายในสองเดือนนี้
อืมครับ
อืม อ่า อย่างยิ่งบางคนที่เขาเป็น เป็นนักบอล เล่นบอลเล่นกีฬาก็ต้องระวังข้ออักเสบ
ครับ
อย่างเงี้ย
อ่าเล่นๆอยู่อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับอาจารย์
เออใช่ แล้วก็แบบเส้นเอ็นอาจจะพลิกหรือว่าล้มหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือมันจะมีปัญหาเรื่อง
อืมอืม
เรื่องพวกเส้นเอ็น เรื่องกระดูกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เราปวดมาก
ครับ
อืม ปวดแล้วก็ตึง อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนในเรื่องที่มันจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆอ่ะ เอ่อ ไม่มี ไม่มีหนัก แต่ว่ามันอาจจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์บ้าง เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าห้ามทะเลาะกับใครไง
ครับ
เนี่ย เพราะว่าได้เสียอันนี้ไง
อืม
ถูกไหม ห้ามทะเลาะกับใคร โดยเฉพาะญาติสนิท มิตรสหาย พี่น้อง ภรรยา สามี ลูกเต้า แบบให้ควบคุมอารมณ์ มันก็จะไม่เกิดเรื่อง
ครับ
เอ่อ อย่างแบบขับรถแล้วหัวร้อนอะไรแบบนี้ เดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังนะ
<chuckles>
มันมี มันมีสิทธิ์จะเสียเงินนะ เพราะว่ามัน มันขึ้นใกล้กัน สิบเก้า กับ ยี่สิบ ไง
ครับ
มันได้เงินมา แต่มันจะมีเหตุที่มันต้องประเดิมอ่ะ
อืมอืม
ต้องได้เสีย เพราะฉะนั้นมันมาจากอารมณ์ของเราเองที่มันแปรปรวน
ขอถามเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องอาจารย์
อืม ได้
คิดว่าเรื่องนี้ทุกคนก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะรู้สำหรับทั้งคนโสดและไม่โสดเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักเดือนนี้เด่นไหมหรือว่า
อ๋อ
ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เน้นไปทางการงานครับอาจารย์
เอ่อ เรื่องงานจะเด่นกว่าแต่ถ้าถามว่าเรื่องความรักก็มี
ครับ
มันอาจจะมีเหตุ เพราะว่า คือมันอาจจะเกิดด้วยความไม่เข้าใจหรือว่ามันอาจจะมีเหตุมายาวนานแล้ว มันก็ง้างหัวกันมานานแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันก็มีเรื่องบางเรื่องเพราะว่าอาจจะไม่ได้เคลียร์กัน แล้วมันก็เก็บไว้ในใจแบบเนี้ย แล้วก็มีปากเสียง
อืม
มันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกทำให้เรารู้สึกดีๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็จะทำให้ชีวิตคู่อ่ะ
ครับ
มันสั่นคลอนชัดนึกออกไหม
อืม
เออมันเหมือนตายอยู่มาจากไหนก็ไม่รู้มาเสียบตรงกลางอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
เออมันอาจจะเกิดลักษณะแบบนั้นขึ้นนะคะก็ให้ทุกคนระวังนะอันนี้พูดในกรณีที่แบบว่ามีครอบครัวแล้ว
มีครอบครัว
อืมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนโสดเนี่ย
ครับ
คนโสดหรือคนกำลังจีบกันนะคะหรือว่าคนเป็นแฟนกันยังไม่แต่งก็มีเกณฑ์จะได้เสียทรัพย์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่ามังกรนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
<chuckles>
มันมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินให้กับความรักครั้งนี้เช่นอะไรบ้างอาจจะพาเขาไปเที่ยว
ครับ
หรืออาจจะแฟนเราช็อตเงินกระทันหันโดยที่แบบว่าเราจะต้องช่วยเหลือถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาไม่รอดแน่อะไรเงี้ย
อา อา
อ่าหรือว่าแฟนเราอาจจะไปมีเรื่องมีเหตุทะเลาะวิวาทอย่างเงี้ยเราต้องไปประกันตัวเขาเนี่ยมันไฟบังคับที่เราต้องเอาเงินไป
แอดมินไม่น่าถามเลย <laughs> เหมือนเพิ่ม เพิ่มเรื่องเครียดให้ชาวมังกรเลย
<laughs>
<chuckles>
เนี่ยก็คือมันมันมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทมันมาได้หลากหลายรูปแบบมากที่จะทำให้คุณเสียเงินไง
ครับ ครับ
อืมอาจารย์ก็ถึงบอกว่าเออก็คือช่วงเนี้ยระวังตัวเงียบๆเข้าไว้
อืม
อืมแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไงมันมันจะมีเหตุของมันอะทำให้ทำให้เกิดถ้าใครไม่อยากเสียทรัพย์นะไปบริจาคบริจาคอะไรก็ได้นะคะเด็กกำพร้าก็ได้
ครับ
หรือไม่งั้นก็คือทำบุญใส่บาตรไปซื้ออาหารมาทำเองซื้อวัตถุดิบมาทำเองก็คือเป็นการเสียทรัพย์แล้ว
ครับ อืมแก้เคล็ด
เราเก็บ อ่าถ้าถ้าในช่วงนี้ใครกลัวที่จะแบบบริจาคทำบุญกับพระกับแบบนักนักบุญอะไรก็ตามอ่ะนะถ้ากลัวเราทำเอง
อา ครับ ครับ
เราเอาเงินไปเสียทรัพย์ซะไปจ่ายตลาดร้อยสองร้อยเอามาทำกับข้าวเองแล้วก็ไปใส่บาตร
ครับ
อืมใส่บาตรตอนเช้าไอ้เรื่องใส่บาตรนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอีกว่าแบบเดี๋ยวพระองค์นี้นู่นนี่นั่น
อืม แค่จิตจะให้ก็พอแล้วจิตที่แบบเป็นกุศล
ใช่ ใช่ เวลาเราหย่อนของใส่บาตรเราก็นึกว่าเราอะใส่บาตรให้พระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
เออเราไม่ต้องไปตะขิดตะขวงใจกับผ้าเหลืองไง
ครับ
บางคนแบบฉันไม่ทำละพระเป็นแบบนี้
เข้าใจได้
เออใช่ไหมพอเราเห็นพระเหลืองเราจะหย่อนมันเอาแล้วมันตะขิดตะขวงใจเราอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะคือเราคิดว่าการที่เราทำบุญครั้งเนี้ย
<chuckles> ครับ ครับ
ใส่บาตรครั้งเนี้ยเราถวายแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหย่อนของในบาตรอธิษฐานแบบนี้อาจารย์ก็อธิษฐานแบบนี้นะ
ครับ ครับ
อธิษฐานมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอืมแต่ว่าโดยมีพระสงฆ์เป็นบุรุษไปรษณีย์
อา
อืมส่งให้เราแต่เราหย่อนลงไปเราบอกว่าขอให้บุญกุศลที่เราตั้งใจทำกับข้าวเนี่ยเพื่อเพื่อมาถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยฝากพระสงฆ์เนี่ยท่านนำส่ง
ครับ นำส่งครับ
อืมแล้วทุกครั้งนะที่อาจารย์อธิษฐานแล้วหย่อนลงไปในบาตรนะขนจะลุกตลอดเลย
ครับ
เพราะว่าเราเราถวายแด่พระพุทธเจ้าไง
ครับ
เออนะก็อยากให้ทุกคนทำแบบนี้แก้เคล็ดมันเป็นการเสียทรัพย์เรา
อืม ก็ถือว่าน่าจะครบแล้วครับสำหรับชาวมังกร
อืม อืมอืมใช่ประมาณนั้นเนาะเรื่องอื่นก็มันมันก็ดีอยู่แล้วเงินทองอะไรมันก็เข้าอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายนะ
อืม อืม อืม
อืม
สำหรับรอบหน้านะครับ
<coughs>
พี่ ๆ ท่านไหน อยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษ อยากแบบคอนเทนต์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับดวงประจำเดือน หรือว่าจะไม่ใช่ดวงประจำเดือนก็ได้
อืม
เราอาจจะทำคลิปแยกก็ได้นะครับอ่า
อือ ๆ ๆ
ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดต่อดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็ทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับผม
อืม
ก็น้องแอดมินอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเข้ามาตอบแน่นอน
<chuckles> <chuckles>
<laughs> บางคนเห็นแอดมินตอบช้านึกว่าเป็นมิตรหรือเปล่า <laughs> มิตจี้
เออใช่ๆ ๆใช่ <chuckles>
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีเยอะอืม
อืม ใช่ ๆ
โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนตุลาคมนะครับ
จ้ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ